ผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมสหกรณ์ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร นายชาย คงแก้ว ผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมสหกรณ์ เขตตรวจราชการที่ 13 และ 14 พร้อมด้วยว่าที่ร้อยโทปุณณกิจ เชาน้อย สหกรณ์จังหวัดอำนาจเจริญ นายสุรเดช ปัดสำราญ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์ และนายวัชรินทร์ มามาก ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนสมาชิกสหกรณ์ และร่วมประชุมกลุ่มสมาชิกสหกรณ์การเกษตรนาเจริญจำกัด และสมาชิกสหกรณ์การเกษตรชานุมานจำกัด ที่ได้รับการคัดเลือกเข้าสู่แผนการพัฒนาสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรสู่ความเข้มแข็งของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายสวนเพ่งพิศ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 3 พร้อมด้วยสมาชิกสหกรณ์ร่วมให้การต้อนรับ
นะครับ ตรงนี้ คิดไว้ ส่วนประเด็นที่สองเรื่องของลานตาก เรามีตาชั่งเรามีโรงเก็บ ตรงนี้นะครับ ก็คิดว่า ในส่วนที่สหกรณ์จะทำได้ก็คือ อาจจะ เอามาให้คนเช่าแล้วเก็บค่าเช่าหรือมาทำธุรกิจเอง นะถ้าทำธุรกิจเองก็ต้องประกอบไปด้วยเงินทุน นะแล้วก็แรงงานของคนก็คงจะเป็นเรื่องหนักพอสมควรตรงนี้ก็อาจจะให้เช่านะปัญหาก็คงจะตรงนี้ถ้าเช่าก็คงจะเช่านะครับที่ได้ทำไปแล้วแล้วก็ ปรากฏว่ามันไม่ถูกต้องตาม
สูตร
สูตรนะครับ
ของกรมปศุสัตว์เนาะ
พี่น้องเอาไปเลี้ยงแล้วหมูไม่ใหญ่ขี้รั่วขี้ไหลตายแล้วก็เลยหยุดชะงักไปตรงนี้นะครับ
สูตรอาหารหมูนั่นแหละ
ครับ ประเด็นที่ ข้อที่3สิ่งที่เหมาะสำหรับพื้นที่โคกสารนะครับก็คือเป็นพื้นที่ที่อยู่ติดแม่น้ำโขงแล้วก็ ส่วนหนึ่งมีพี่น้องที่อยู่ประเทศลาว ก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการข้ามไปมา ในเรื่องของการเชื่อมโยงการจับจ่ายซื้อสิ่งของหลายๆธุรกิจอย่างนะครับถ้าในส่วนของสหกรณ์เป็นศูนย์รวมของการรับซื้อผลผลิตการเกษตร
ทั้งนี้เพื่อหารือแนวทางการฟื้นฟูสหกรณ์และแนะนำส่งเสริมสหกรณ์ในการดำเนินธุรกิจ โดยได้รับเกียรติจากนายสกลกิจ ชัยโกติ ผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดยโสธร และนายสมคิด คชวงศ์ ผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยสาขาอำนาจเจริญ แนะนำการดำเนินธุรกิจการรวบรวมยางพารา เพื่อให้สมาชิกสหกรณ์มีการดำเนินธุรกิจร่วมกับสหกรณ์ สร้างความเชื่อมั่นให้กับสมาชิก และพัฒนาสหกรณ์สู่ความเข้มแข็ง ให้เป็นไปตามแผนการพัฒนาสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร สู่ความเข้มแข็งของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดอำนาจเจริญ
เมืองไม่ใหญ่ผู้คนจิตใจงามล้น แยกออกจากเมืองอุบล มีพระมงคลมิ่งเมืองงามเด่น